ครับครับสวัสดีครับ วันนี้มีโดรนรุ่นใหม่มาอีกตัวหนึ่งเอาไม่ใหม่นะครับรุ่นนี้มันก็ออกมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ไม่ค่อยได้มีใครเอามาเล่นนะครับ ตัวนี้ เป็นโดรนราคาถูกนะครับ ราคาประหยัดสำหรับมือใหม่นะครับ อ่า ราคาประมาณ สามพันกว่าบาทนะครับ อ่าเราลองมาดูกันว่าอ่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นรีโมท รีโมทนะฮะรีโมทก็เป็น built-in นะครับ สามารถที่จะชาร์จแบตในตัวได้เลยนะฮะ แล้วก็กางขามาอย่างนี้นะครับ ไว้จับได้นะครับ ส่วน ชูขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะครับ เราก็จะก้มเงยกล้องนะฮะ อันนี้แล้วก็เป็น speed เร็วแรงนะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับพื้นฐานทั่วไป นี่ก็เป็นปุ่ม return to home อันนี้ปุ่มเปิดสวิตช์นะฮะ ครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็มาดูตัวลำนะครับ ในกล่องก็จะมีเป็นกระเป๋ามาฮะ กระเป๋ามีมาให้เป็นกระเป๋าจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้เราไม่ต้องไปซื้อนะครับ อ่า แล้วก็จะ อันนี้ก็เป็นตัวลำนะครับ อ่า ลองดูตัวลองดูนะฮะ ตัวลำก็สวยงามดีนะครับ ออกแบบ ใครที่เคยเห็น Mavic Air แล้วนะครับ ดี เจ ไอ Mavic Air ก็ต้องคิดถึงตัวนี้เลยนะ ดูตัวนี้แล้วก็ต้องคิดถึง Mavic Air เลยนะ ดูนะ ครับ มีสติกเกอร์ติดดูมาตรฐานนะ Monster เป็น brushless นะครับ ใช้กางขามาอย่างนี้ครับตัวนี้ อ่า นี่ครับ ขาหน้ากางออกนะครับ แล้วขาหลังก็พับแบบ ดี เจ ไอ เลยนะครับ อันนี้ปึ๊บ นะนี่นะครับ สวยฮะ สีสัน body เงางามสวยมากเลย ลาอ่า ตัวไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีนะครับ กล้อง อ่า มาดูมาดู body กันด้านหน้า ติดสติกเกอร์ไว้ให้สวยงาม มีไฟ อ่า มีไฟปิดเปิดเดี๋ยวมันมีไฟด้วยอันนี้ นะมีไฟ นะมีไฟออกนะฮะด้านหน้าด้านด้านแล้วกล้องนะฮะกล้องตัวนี้ก็จะมี gimbal gimbal จะมี gimbal สองแกนนะครับ คือแกนอย่างนี้แล้วก็ก้มเงยนะครับอ่าได้สองแกนนะครับ อันนี้เป็น gimbal พอได้ครับภาพ แล้วก็ขาก็กางออกอย่างนี้ครับเวลาใช้นะฮะกางออกนี้ ครับมาดู body นะครับ ด้านข้างก็ตัวนี้ สวยแล้วก็กางออกนะครับนะ ครับอืม งามแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นี่ ดีมากเลย แบตเตอรี่ก้อนใหญ่มากเลยนะครับ ดูกันนะฮะ ไม่ใช่เหมือนโดรนของเล่นนะครับอันนี้ นะแบตเตอรี่พอๆพวก F สิบเอ็ด Pro เลยพวกนี้เลย ไม่ใช่ตัวละพันกว่าบาทนะ ก็จะเป็นสามเซลล์นะครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อ่าอันนี้ อันนี้เท่ากับ F สิบเอ็ด Pro เลยแบตเตอรี่นะครับ บินนานบินอึดนะครับ อ่าการชาร์จก็ชาร์จช่องจะมีสายเฉพาะมาให้ชาร์จช่องนี้นะครับ อ่าแล้วก็เราใช้ก็ใส่เข้าไปในตัวลำกดไปนะครับ อ่ ส่วนช่องนี้ก็จะเป็น Memory Card นะครับ ใส่ Memory Card ได้ครับรุ่นนี้อ่า แล้วก็จะมี กล้องตัวนี้เป็นเหมือน Optical Flow คอยวัดระดับเวลาเราเล่นเตี้ยๆอะไรอย่างนี้นะฮะ ดูวัดระดับนะครับแล้วก็มีการเจาะระบายความลงความร้อนนะฮะ ใบพัดรุ่นนี้ก็จะดีอย่างหนึ่งอันนี้ก็ จะถอดถอดได้นะครับถอดเก็บได้ง่ายๆเลยคือกดกดนะฮะ กดแล้วก็หมุนนะครับดึงออกได้เลยเก็บเหมือน ดี เจ ไอ เลยครับนะฮะ กดแล้วก็หมุนออกได้นะครับ อ่าอันนี้นะครับนะฮะ อ่าก็จะมีถอดถอดเก็บได้นะครับใบพัด ใบพัดอ่าก็ทางทางทะแยงกันนี้ก็คือตัวเดียวกันนะครับ ระวังแล้วอย่าใส่ผิดนะครับ อ่า ใบพัดชนิดเดียวกัน ทางทะแยงนี่ก็คือชนิดเดียวกันทางทะแยงนี่ก็ชนิดเดียวกันเวลาถอดต้องถอดทีละใบนะครับถ้าใครที่ยังไม่รู้ อ่ะ ส่วนสเปคก็ มีทุกอย่างเลยนะครับมี บิน วนมี บินติดตาม follow me มีครับอ่าอันนี้มีให้ทุกอย่างครับ แล้วก็กลับบ้านเองได้นะครับมีระบบ จี พี เอส นะครับกล้องก็เขาแจ้งว่า สี่ เค นะครับแต่ผมดูก็ได้แค่ Full เอช ดี ก็พอใจแล้วนะครับราคา ประมาณนี้นะครับเป็นโดรนฝึกหัดเล่น ให้สำหรับมือใหม่นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งลองดูนะฮะใครสนใจก็ลองทักมาถามกันได้นะครับ อ่า ดูได้นะครับเสาอากาศตรงนี้ก็จะเป็นเสาอากาศนะฮะ ยื่นออกมาจากใต้ตัวลำตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไปเทสบินดูนะฮะแล้วก็จะไปแจ้งเพื่อนๆดูนะครับเพื่อใครสนใจ ราคามันไม่แรงมากนะครับก็โอเคอยู่นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ